นี่คือต้นว่านหางจระเข้ <coughs> จะทำการย้าย เอากลับไปอยู่ อีกที่หนึ่ง ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเดินทางหลายวันนะครับ อันนี้เราจะมาดูวิธีการ ปลด ต้นว่านออกจากกระถาง ง่ายๆนะครับ โดยที่ว่ารากของต้นว่านไม่เสียหาย เราจะมาดูวิธีกันเลยครับ ว่าเราจะปลดต้นว่านออกจากกระถางแบบง่ายๆด้วยวิธีอะไร นะครับ ขั้นตอนนี้หนึ่ง <coughs> เราก็ต้องเตรียมความพร้อมเรื่อง น้ำครับ น้ำ น้ำนะครับ แล้วก็สายยาง หรืออะไรก็ได้นะครับ เพื่อ บรรเทาสิ่งตรงนี้ให้มันง่ายมากๆ มาดูกันเลยครับ ขั้นแรกแล้วก็ เอาสายยางนี้นะครับ ง่ายๆ ปลดเลย นี่จะทำการ เอาน้ำรด ให้มันชุ่มๆเลยนะครับ ให้ชุ่มให้ชุ่มให้ชุ่ม ให้เป็นอย่างนี้เลยครับ นี่นะครับ นี่แหละ แล้วก็ช้อนเราก็ต้องใช้ช้อนด้วยนะครับ ช้อนนี่แหละ เป็นการย้ายต้นว่านแบบง่ายๆเพื่อจะนำไปปลูกอีกที่หนึ่ง นะครับ หรือ จะเอาไปเดินทางไกล อะไรประมาณนั้น ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ก็สามารถใช้วิธีนี้ทำได้นะครับ โอเค ขอทำการปิดน้ำก่อน นี่แล้วก็ใช้ช้อน นะครับ ใช้ช้อน คุ้ยดิน ที่อยู่ในนี้นะครับ ระวังรากนิดนึงนะครับราก จิ้มเข้าไปลึกๆเลยครับ ให้ต้นล่อให้ต้นว่านมีความรู้สึกว่าลอยขึ้นนะครับ นี่นะครับในลักษณะนี้ ให้มีความรู้สึกว่าลอยขึ้นนะครับ มันจะกลายเป็นน้ำโคลนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น มันจะปลดต้นว่านง่ายขึ้น โอเค แล้วดึงขึ้นเลยครับ แค่นี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เราก็ นำลงล้างน้ำเลยครับ อย่างนี้นะ น้ำสองเพื่อ เอ่อล้างเชื้อโรคอะไรที่ติดกับต้นว่านเราก็ล้างไปเลย นะครับ อย่างนี้นะครับ เพียงแค่นี้แหละครับ ก็ได้ต้นว่านที่ สมบูรณ์โดยที่รากไม่เสียหาย ใช่ไหมครับ ดูง่ายๆว่านไม่ขาด รากของว่านไม่ขาด ปกติ นะครับ นี่แหละครับง่ายๆ ถ้าทำหลายต้นก็ทำวิธีเดียวกันนะครับ ง่ายมากครับ เพียงเอาน้ำใส่กระถางแล้วเราก็ ย้ายไปปลูกบนดิน ก็ได้ครับ เป็นการถอนต้นว่านแบบง่ายๆนะครับ โอเคครับพรพันธ์ Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ